สวัสดีครับ ผมน้องปาล์มนะครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ คราวที่แล้วสอนเรื่องอาการเมื่อยฝ่ามือหรือปวดฝ่ามือลึกๆข้างในนะครับ คราวนี้ผมจะมาสอนอาการเมื่อยหรือปวดที่บริเวณนิ้วมือหรือข้อนิ้วมือบ้างนะครับ ทำยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ไป เรามาเริ่มที่นิ้วโป้งของมือกันก่อนเลยนะครับ แล้วก็คือจับนิ้วโป้งของเรายืดขึ้นตามในวิดีโอนี้เลยนะครับ แล้วก็ขยับขึ้นลงเล็กน้อยนะครับ นับ 1 ถึง 10 นะครับ แล้วก็ไปที่นิ้วชี้นะครับ ยืดออกไปในทางตรงเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ขยับขึ้นลงนับ 1 ถึง 10 แล้วก็นิ้วกลางต่อไปเลยครับ ยืดออกเล็กน้อย ขยับขึ้นลงนับ 1 ถึง 10 แล้วก็ทำอย่างนี้ให้ครบทุกนิ้วเลยนะครับ น่า อย่างนั้นเลยครับ เพื่อนๆทำช้าๆเบาๆให้ครบทุกนิ้วเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆทำเร็วหรือทำแรงเนี่ย มันก็จะได้ผลเสียมากกว่าผลดีนะครับ ทำครบ 5 นิ้วก็นับเป็น 1 เซตนะครับ เพื่อนๆทำทั้งหมด 3 เซตนะครับ ทำที่มือทั้งสองข้างเลยนะครับ จะได้บาลานซ์กัน ทำเสร็จแล้วเราก็กำแบมือ กำแบมืออย่างเงี้ยนะครับ เพื่อคลายกล้ามเนื้อนะครับ เสร็จแล้ว ทำเสร็จแล้วสบายตัวสบายนิ้วจังเลย แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้านะครับ มาตาเน่